สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เอกนะ สวัสดียามเย็นนะเอกยามเย็นๆเอกก็จะมารีวิวให้นะฮะ กับเจ้าหกล้อ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ สวยๆนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ รถวิ่งไป ห้าหมื่น กิโลนะ สวยๆเลย กระบะดั้มอ่าสามเมตรเก้าสิบนะฮะ รถสีสันเดิมๆนะฮะ แค่สีไม่เคยพ่นสีนะ เดิมๆเลยนะ แต่หัวกระบะเก็บสีอะไรใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาชมดีกว่านะ กลับกล้องนิดนึง อันนี้ก็เป็นกระบะ ดั้มนะฮะ สวย คันนี้สวยนะ ดูสภาพกระบะ พื้นกระบะเลี่ยมๆนะฮะ กระบะยาวสามเมตร เก้าสิบนะเอกวัดให้เรียบร้อยแล้ว สภาพดี ยางเยิงเต็มนะ ราคาเบาๆนะ หกแสนเก้าหมื่นบาท นะ สวยๆเลยนะฮะ พร้อมใช้งานนะ ลูกค้าเครดิตดี ยอดจัดได้สูง วิ่งไป ห้าหมื่นกว่าโล รถไมล์เฮก รถแท้ๆ ไม่ต้องกลัว นะ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ภายในสวยๆ เลี่ยมๆ นะ อ่ะ เดี๋ยวลงล้ำให้ดู นี่ ล้ำนิ่มๆ นะ รถสวยๆ นะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเอกได้นะ รถเอกการันตีให้อยู่แล้ว หลังการขายนะ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายช่วงล่างฮะ ของเหลวเราเปลี่ยนให้หมดอยู่แล้วนะ สนใจก็โทรมาสอบถามเอกได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า นะฮะ กับเจ้า เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ คันนี้นะ สวยๆเลยนะ พร้อมกระบะดำสามเมตรเก้าสิบนะ เก็บสีสันได้ให้เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมนำไปต่อยอดธุรกิจเพิ่ม สนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า นะ กับเจ้า เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ คันนี้ ในราคา หกแสนเก้าหมื่น นะ ถูกๆนะ รถสภาพดีพร้อมใช้งานนะ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะ ซื้อไปใช้ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ